ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ Gram free นะครับเนี่ยฮะ Gram free เป็นเว็บไซต์ที่ขุดเหรียญบิตคอย เป็นกรัมนะครับขุดเงินนะครับขุดเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นกรัมนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ1กรัมเท่ากับ 2.25 ดอลลาร์นะครับขุดฟรีสะสมครบ500กรัมและเข้า PayPal หรือบิตคอยนะครับ กดหมุนฟรีทุกชั่วโมงครับ เพื่อนๆแตะไปที่ลิงก์ครับ ไปดูครับ เมื่อเพื่อนสมัครนะครับ เขาจะพาเพื่อนๆมา หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆก็มา sign up ตรงนี้นะครับ sign up บัญชีอีเมล เพื่อนๆนะครับ เนี่ยฮะ Create Account เนี่ยครับล็อกกับ Facebook ก็ได้นะครับ ล็อกกับ Google เลยก็ได้นะครับ หรือล็อกกับ Facebook นะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ ที่หน้า เพื่อนๆสมัครเสร็จอะไรเสร็จก็จะได้10กรัมนะครับ เท่ากับ20ดอลลาร์นะครับ เมื่อสมัครครั้งแรกก็จะได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงแล้วนะครับ เขาก็จะ พาเข้ามาอยู่ ในหน้าของ Gram free หน้าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ เพื่อนสมัครแล้วเขาก็จะพาเข้ามาหน้านี้นะครับ นี่นะครับ หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ วิธีหาเงินนะครับกดที่ปุ่มนี้ครับ มุมบนซ้ายมือ มาที่นี่ก่อนเลยครับ ฟรีครับ ตรงนี้ฟรีตรงนี้นะครับ จะทุกชั่วโมง นะครับ หมุนได้1ครั้ง นะครับ ฟรีตรงนี้ ทุกชั่วโมงนะครับ นี่ก็จะเป็น list รายชื่อที่หมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหมุนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ หมุนครับ นี่ครับ คุณชนะแล้ว 0.1 กรัม เดี๋ยวมาดูรายชื่อวิ่งขึ้นกันครับ นี่ฮะ วิ่งขึ้นมาแล้ว นี่ชื่อผม นี่ฮะ ก็จะมีคนใช้งานอยู่ตลอด นะครับ เมื่อหมุนเสร็จแล้วครบชั่วโมงก็มาหมุนใหม่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ นี่ครับ สมาร์ทสัญญานะครับ สมาร์ทสัญญา เป็นสัญญาที่เราสามารถกด ได้ครับวันละ2สัญญาเนี่ยนะครับ เอาวันนี้มี3นี่ฮะ3สัญญา3สัญญาก็ทำง่ายครับ นี่ฮะกดให้ครับ เอาครับ confirm ครับ ยืนยัน เนี่ยฮะคุณแน่ใจไหมคุณจะไม่สามารถยกเลิกสิ่งนี้ได้ ใช่ไปเลยครับ18 ชั่วโมง นี่ครับ นี่นะครับ กดใช่ไปเลยครับ นี่ครับ หมดละ เรียบร้อยครับนี่ครับยืนยันต่อไป เสร็จแล้วก็ ใช้ปุ่ม3ขีดนี้ครับ มาที่วิดีโอนี่ครับ วิดีโอ อันนี้ก็แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆแนะนำเพื่อนได้ก็จะ5กรัมนะครับ5กรัมเท่ากับ10เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำแผงควบคุมก่อน นะครับ ที่เข้ามาเลยจะต้องมาทำเลยนะครับทุกวัน นี่จะเป็นแผงแนะนำนะครับนี่นะครับ นี่ฮะเขาจะบอกครับม้วนไปแล้ว8ครั้งนะครับได้รับเชิญตอนนี้มี referral 7นะครับสมาร์ทสัญญา4นะครับดูวิดีโอ22นะครับ นี่นะครับ ม้วนถัดไปนี่ก็1ชั่วโมงครับ ตัวลอตเตอรี่มีตัวลอตเตอรี่นะครับขายหมดแล้ว ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 50.4 กรัมแล้วนะครับ1กรัมนะฮะเท่ากับ 2.07 ดอลลาร์นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสติของ referral เราของเพื่อนที่เราแนะนำนะครับแนะนำเพื่อน1คนนะครับ แนะนำเพื่อน1คน เราจะได้5กรัมนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อน1คน นะครับ5กรัมก็เท่ากับ10ดอลลาร์นะครับ นี่ครับการแนะนำ เพื่อนๆสมัครแล้วก็แนะนำเพื่อนคนที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะครับ ยิ่งถอนได้เร็วนะครับ แนะนำเพื่อนเก่งๆยิ่งถอนได้เร็วนะครับนี่ก็จะเป็นรายชื่อแนะนำเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลิงก์เนี่ยฮะลิงก์ของเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แนะตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอที่เราจะสามารถ หากรัมได้นะครับไปดูกันครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นวิดีโอก็จะมี ให้เราดูนะครับวันละ10วิดีโอ 1-2 วันนะครับประมาณ 1-2 วันแต่ผมเข้ามาเช็คดู 2-3 วันที่ผ่านมาคือมีทุกวันนะครับ นี่นะครับดูเราก็จะได้ 0.1 นะครับ 0.1 มี10วิดีโอก็คือ วันหนึ่งเราก็จะได้1กรัมนะครับ 2.07 ดอลลาร์นะครับ1กรัม นี่นะครับวิธีการดูก็ ดูแบบนี้ครับ กดที่ดูแล้วก็เขาจะมีเวลาบอกให้เราตรงนี้นะครับ นี่ฮะเวลาของเขา วิดีโอตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่คน ทั่วโลกนะครับที่เข้าใช้เว็บไซต์นี้นะครับมารีวิว เพราะว่าถ้าเกิดรีวิวแล้วเราก็จะได้5 เพราะถ้าเกิดรีวิวแล้วเราก็จะได้5กรัม นะครับ นี่ฮะตามนี้เลยเนี่ยครับ ทอด5กรัม for it นะครับ แอปวิดีโอ for 5กรัม for it หมายถึงว่าเราทำวิดีโอของเรานะครับ แนะนำวิดีโอลง YouTube นะครับ ลง YouTube เราก็จะได้5กรัมเมื่อเขาอนุมัตินะครับ นะฮะ copy link research link เนี่ยครับ ดูครับดูไปด้วยกันครับ ดูเวลาตรงนี้ครับเวลาหมดเราสามารถปิดและดูอันอื่นได้เลย นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดดูได้ครับเมื่อดูเสร็จแล้วก็จะขึ้นตัวสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆก็สามารถดูได้นี่คือได้ 0.1 กรัมแล้ว นะครับนี่อีก 0.1 0.1 10 วิดีโอ 1 วันก็ได้วันละ 1 กรัม รวมกับที่ม้วนด้วยนะครับ 0.1 กรัมอีก นะครับแล้วก็ทำที่พันธสัญญาการม้วน 1 ชั่วโมงมาม้วน 1 ครั้งนะครับการดูวิดีโอ 1 วันนะครับแล้วก็จะมีโบนัสรายวันให้ 1 ครั้งนะครับโบนัสรายวัน นะครับ โบนัสรายวันตัวนี้ก็จะมีการถอนตัวนี่ก็คือการ กดออกนะครับ มีหลักฐานวิดีโอบัญชี PayPal นะครับในที่วิดีโอที่ดูมามากมายเลยนะครับในการถอนนะครับเช็คเว็บไซต์แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ จ่ายจริงอยู่นะครับ นะฮะการฝากเงินเข้ามานะครับตัวนี้ฟรีตัวนี้นะครับฟรีนะครับที่เราจะสามารถ หาเงินได้ฟรีตรงนี้ครับ สามารถสัญญาตรงนี้ครับแล้วก็วิดีโอนี่ครับ ที่เราสามารถจะหาเงินได้อันนี้ก็จะเป็นหวยลอตเตอรี่ หมายถึงว่าเราต้องเอา กรัมของเรานะครับไปซื้อลอตเตอรี่ คล้ายๆกับซื้อหวยบ้านเราเนี่ยแหละครับ นี่ฮะ อันนี้คือขายหมดแล้วนี่นะครับจำนวนตั๋วตรงนี้ แล้วก็คือราคากรัมนะครับโอกาสชนะยอดเงินคงเหลือนี่ครับ 14.0 กรัมในการซื้อนะครับ นี่นะครับ รางวัลก็จะมี 5,000 กรัม 3,000 1,000 220 กรัมนี่นะครับ1 ถึง 500 100 ตำแหน่งนะครับ100 ตำแหน่งเลยนะครับเนี่ย100 ตำแหน่ง นี่ฮะลอตเตอรี่ก็ขายนี้หมดแล้ว ก็ขุดฟรีครับลอตเตอรี่ซื้อเผื่อทิ้งไว้ถูกได้ นะครับมาดูแผงควบคุมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำอยู่ในคอมนะครับหรือว่าเพื่อนๆไม่สะดวกทำในมือถือหน้าคอมก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีมือถือนะครับก็ใช้ปุ่ม3ปุ่มนี้นะครับนี่นะครับ3ปุ่มนี้ เปิดหน้า เว็บไซต์ครับ รอสักครู่ครับเขาจะ เช็คเบราว์เซอร์เราก่อน นะครับขออนุญาตเซตแป๊บนึงอาจจะนาน ครับเมื่อเขาเช็คเว็บไซต์เราเสร็จนะครับ เขาจะเข้ามาหน้านี้นะครับนี่คือเป็นหน้าเว็บไซต์ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะเห็นส่วนรวมง่ายกว่านะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีต่างๆให้เราเลยนี่ก็จะเป็น ชื่อเรานะครับ เพื่อนๆที่สมัครแล้วนะครับก็จะมาขึ้น reference link ที่ชื่อใต้นี้นะครับของเพื่อนๆนะครับ ยิ่งเชิญเพื่อนมากก็ยิ่งโอกาสที่จะได้ถอนเร็วเว็บนี้ใจจริงครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 50.5 กรัมแล้วจากเพื่อนๆสมัคร7คน แล้วก็จากที่ผมเข้ามาทำนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับนี่ครับเว็บไซต์ฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์ ขยันเชิญเพื่อนขยันมาขุด และเข้าใจจริงอยู่นะครับ ครับเชิญเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ ลิงก์ด้านบนนะครับที่ผมโพสต์ไว้นะครับสามารถสมัครเข้าไปได้เลยนะครับ กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็เข้ามากดดูได้ครับมาดูรายละเอียดได้อีกนะครับ การหาเงินหลักๆก็จะมีเท่านี้ ครับเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับรีบๆเข้ามาขุดกันครับ ยิ่งขุดมากยิ่งชวนเพื่อนมากโอกาสถอนเร็วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ